เราจะมารู้จักคู่รักบำบัดให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่ามีคนตั้งคำถามมาเยอะเหมือนกันว่าคู่รักบำบัดเนี่ยคืออะไร แล้วก็เพราะว่ามีข่าวส่วนใหญ่ที่ออกมา คนก็เลยตั้งคำถามว่า ทำไมคู่รักที่คบกันไปนานๆ หรือแต่งงานกันไปแล้วถึงได้เลิกลากันได้ แล้วปัจจัยที่ว่า เราเข้ากันไม่ได้เนี่ยทำให้คู่รักเนี่ยต้องเลิกกันจริงๆเหรอ ซึ่งคลิปต่อไปนี้ก็จะตอบคำถามทั้งหมดนี้นะคะ โดยปกติเนี่ยเวลาที่คนสองคนเนี่ยมาอยู่ร่วมกันเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากที่เราจะต้องมีปากเสียง มีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอย หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน เนื่องจากเรามีไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกัน มีความคิด อ่านที่แตกต่างกัน มีการตัดสินใจที่แตกต่างกัน ซึ่งแน่นอนค่ะ เมื่อตอนที่เรารักกันใหม่ๆ การ ปรับจูนให้มีทัศนคติที่ตรงกัน มีไลฟ์สไตล์ที่ตรงกันเนี่ย มันสามารถทำได้ง่าย เพราะเราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พร้อมเสมอที่จะปรับปรุงตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ แต่พอไปถึงจุดๆนึงแล้วเนี่ย มันมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันเหมือนกับฉันปรับอยู่ฝ่ายเดียว ฉันแก้อยู่ฝ่ายเดียว ช่างมันเถอะ ฉันรักเขาอ่ะ ฉันก็ต้อง ยอม พอยอมเสร็จ มันไปถึงจุดที่แบบ ยอมแล้วยอมอีก มีความรู้สึกเบื่อหน่าย มันก็จะมีความรู้สึกว่า ก็รักเขาไปแล้วอ่ะ ช่างมันเถอะ ซึ่งความรู้สึกว่าช่างมันเถอะเนี่ย มันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่ ก่อให้เกิดผลดีในความสัมพันธ์ เนื่องจากมันทำให้เกิดช่องว่างในความสัมพันธ์ เมื่อเรามีช่องว่างสะสมทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน มันก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย นี่แฟนเราเหรอ มันเหมือนคนแปลกหน้าที่อยู่บ้านเดียวกัน มันเหมือนคนแปลกหน้าที่แบบ มีเซ็กส์กัน หรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่มีความรู้สึกใกล้ชิด ไม่มีความรู้สึกเสน่หา พอสุดท้ายมันก็ต้องจบด้วยการ เลิกรา
ดีแล้วนะคะ เราจะพบว่าทุกครั้งที่เราทะเลาะกันกับคู่รักของเราเนี่ย มันจะเกิดจากปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ รูปแบบเดิมๆของความสัมพันธ์นะคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็อาจจะมีพฤติกรรมที่แบบกดดันคู่รัก แสดงความต้องการ มีความโกรธ มีความน้อยใจ ส่วนผู้ชายก็ส่วนใหญ่ก็แสดงออกโดยการที่เมินเฉย ไม่พูดจา เหมือนทำเหมือนแบบไม่สนใจนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันที่ผู้หญิงชอบถามว่า ตัวเองวันนี้วันอะไร พอผู้หญิงถามคำถามเนี้ยผู้ชายก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันวันอะไรวะ แล้วพอผู้ชายตอบว่าตัวเองเขาจำไม่ได้ ผู้หญิงก็จะรู้สึกว่าแบบ ทำไมเรื่องแค่นี้จำไม่ได้อะ แล้วก็พานโกรธ งอน น้อยใจ พอผู้หญิงโกรธงอนน้อยใจเนี่ย อย่างที่บอกผู้ชายก็จะมีความรู้สึกแบบเฮ้ยงี่เง่าว่ะเรื่องแค่นี้ แต่พอคบกันใหม่ๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ ง่ายมากเลยที่แบบยอมก็ได้ตัวเอง อย่างอนนะแล้วก็ง้ออ่ะ แต่พอความสัมพันธ์ไปถึงจุดๆนึงเนี่ยผู้ชายจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องน่าเบื่อว่ะ พอมันเป็นเรื่องน่าเบื่อเนี่ยมันก็จะกลายเป็น มีความรู้สึกว่า เรื่องแค่นี้ใจอะไรนักหนา แล้วผู้ชายก็จะรู้สึกแบบ เบื่อช่างมันเถอะ แล้วก็เดินหนีไปหรือแบบบึ้งตึงเมินเฉยเธอไม่พูดเธอโกรธเธองอนก็ช่างฉันก็โกรธฉันก็งอนเป็นเหมือนกัน สุดท้ายมันก็เกิดช่องว่างในความสัมพันธ์ พอเกิดช่องว่างอย่างที่บอกพอช่องว่างสะสมไปนานๆนานๆมันก็เกิดการ เลิกราเกิดขึ้นซึ่งถ้าเรามองให้ดีๆแล้วนะวงจรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีความรู้สึกบางอย่างซ่อนอยู่ในวงจรนี้ เวลาที่ผู้หญิงถามว่าเฮ้ยตัวเองวันนี้มันอะไรเนี่ยเขาต้องการเช็คว่าเขาสำคัญกับคุณไหม พอเขามีความรู้สึกว่า เฮ้ยคุณจำไม่ได้เนี่ยทำไมเรื่องแค่นี้จำไม่ได้เนี่ย เขาตั้งคำถามกับตัวเองเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มั่นคงทางจิตใจแล้วนะ หรือเพราะฉันไม่สำคัญสำหรับคุณกันนะ เขาก็เลยมีอารมณ์ที่ แทนที่เขาจะบอกว่าเฮ้ยฉันไม่สำคัญกับคุณแล้วแบบพูดดีๆเนี่ยไม่ค่ะเพราะมันเป็นอารมณ์ที่แบบ มันรู้สึกไม่มั่นคงทางอารมณ์อ่ะมันรู้สึกว่าเฮ้ยหรือความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยแบบ ฉันพยายามอยู่ฝ่ายเดียวมันมีคำถามหลายอย่างเข้ามามันก็เลยนำไปสู่อารมณ์โกรธ ที่แสดงออกมาซะส่วนใหญ่ พอผู้ชาย ได้เห็นอารมณ์โกรธปุ๊บเขาก็มีความรู้สึกแบบ เฮ้ย เขาก็น้อยใจเป็นเหมือนกันนะทำไมเขาทำดีแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่พอสำหรับ คุณสักที นี่เขาพยายามแล้วนะคุณผู้หญิงเนี่ยเคยเห็นค่าในสิ่งที่เขาทำบ้างไหม สุดท้ายเขาก็แบบ เขาก็รู้สึกน้อยใจอ่ะแล้วก็เมินเฉยแล้วก็เดินหนีแล้วก็เกิดช่องว่าง มันจะดีกว่าไหมถ้าคู่รักทุกคู่สามารถเข้าใจความรู้สึกหรือความต้องการลึกๆภายใต้การแสดงออกของอารมณ์โกรธหรืออารมณ์น้อยใจหรือความรู้สึกเมินเฉย มันจะดีกว่าไหมถ้าผู้ชายสามารถเข้าใจความรู้สึกผู้หญิงว่า เขา โกรธเพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยหรือฉันไม่สำคัญนะ ถ้าผู้ชายเข้าใจอารมณ์ตรงเนี้ยแน่นอนผู้ชายจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาน้อยใจ หรือว่าแบบเขารู้สึกว่าทำดีแค่ไหนก็ยังไม่พอ เขาก็จะบอกคุณว่า เฮ้ย คุณสำคัญนะแต่บอกผมดีๆได้ไหมไม่ต้องโกรธผมหรอกถ้าผมลืมน่ะ ก็แค่บอกผมเดี๋ยวเราไปดินเนอร์กันนะเดี๋ยวเราไป ช้อปปิ้งไป ฟังเพลงที่คุณชอบดีไหม รูปแบบพฤติกรรมหรือวงจรดังกล่าวมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปอะ หรือแม้กระทั่ง การที่ผู้ชายเนี่ย บอกความรู้สึกหรือความต้องการของตัวเองว่า ผมจำไม่ได้เนี่ยไม่ได้แปลว่าผมไม่รักคุณนะ และการที่ผมรู้สึกเมินเฉยหรือรู้สึกแบบ ไม่อยากที่จะอยู่ตรงนั้นไม่อยากที่จะล้อเนี่ยเพราะผมไม่ชอบ ที่คุณพูดไม่ดีผมไม่ชอบที่คุณต่อว่าผม เพราะมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผมทำอะไรมัน เหมือนกับคุณไม่พอใจสักอย่างเลยมันมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบ ผมดีไม่พออะ ถ้าผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยสามารถเข้าใจความรู้สึกหรืออารมณ์ซึ่งกันและกัน แน่นอนค่ะรูปแบบความสัมพันธ์หรือวงจรเดิมๆมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปซึ่งตัวคู่รักบำบัดเองอะค่ะก็จะมีหน้าที่หลักๆก็คือเราเนี่ยพยายามที่จะสร้างวงจรรูปแบบความสัมพันธ์แบบใหม่โดยการชี้ให้เห็นว่าโอเค รูปแบบความสัมพันธ์หรือวงจรที่ทำให้คุณทะเลาะกันซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยเป็นเพราะอะไร แล้วเราก็จะทำให้คุณเห็นความรู้สึกหรือความต้องการที่อยู่ภายใต้การแสดงออกของ อารมณ์เฉยเมยหรือความโกรธของคู่รักของคุณ แน่นอนค่ะเมื่อคุณเข้าใจความรู้สึกลึกๆที่อยู่ภายใต้การแสดงออกที่ไม่ดีนั้นแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันเข้าใจคุณอะ ฉัน รู้นะว่าคุณรู้สึกยังไงฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองฉันจะทำให้มันดีขึ้นซึ่งมันทำให้คู่รักเนี่ยรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นโดยกล้าที่จะพูดความรู้สึกกล้าที่จะบอกความต้องการของตัวเอง ซึ่งแน่นอนค่ะ ความใกล้ชิดกันเนี่ยมันทำให้เกิดความไว้วางใจกันมากขึ้น เกิดความอบอุ่นใจเมื่อเราอยู่ใกล้กับคนรักซึ่งความรู้สึกเหล่านี้บวกกับพฤติกรรมรูปแบบใหม่ที่พยายามที่จะทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเนี่ย ทำให้เปลี่ยนแปลงสารเคมีในสมอง ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราพึงพอใจกับรูปแบบความสัมพันธ์แบบนี้แหละ เรารู้สึกเสน่หาเรารู้สึกใกล้ชิดกับคู่รักของเราซึ่งทำให้นำไปสู่ความพึงพอใจในความสัมพันธ์ที่มากขึ้นโดยคู่รักบำบัดเนี่ยไม่ได้มีแค่หน้าที่ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาหรือเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งกันของคู่รักเท่านั้นนะคะ คู่รักบำบัดยังสามารถทำหน้าที่กระชับความสัมพันธ์ให้มีความรู้สึกแน่นแฟ้นมากขึ้น มีเทคนิคในการเติมความสัมพันธ์ให้ดูหวานซึ้งมากขึ้น ซึ่งแน่นอนค่ะว่า คู่รักบำบัดหรือการบำบัดแบบนี้อาจจะเป็นแนวทางการรักษาหรือการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมรูปแบบใหม่ ที่เมืองไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยแต่ก็อยากให้ลองเปิดใจดูค่ะแล้วก็ลองเดินเข้ามาหาทางออกหรือลองพูดคุย กันดู ฝากด้วยนะคะ